สวัสดีครับวันนี้กลับมาใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนครับเป็นทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับได้อายุประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็ไปเบิ่งกันเลยครับว่าใส่ปุ๋ยยังครับ ครับผม นี่กับเป็นปุ๋ยที่จะที่ใส่นะครับใส่กับต้นทุเรียนอายุหนึ่งเดือนครับ ปุ๋ยตัวนี้ก็ใส่มาแปดเดือนแล้วครับ ให้ต้นทุเรียนแตกยอดดีนะครับปุ๋ยคิงโชบุนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อันนี้ก็เป็นสารปรับปรุงดินนะครับ แก้โรคไฟทอปธอร่านะครับแล้วก็ให้ทุเรียน น้อยแตกยอดเร็วนะครับ เม็ดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเม็ด นี้เป็นนี่ก็เป็นต้นทุเรียน เดือนหนึ่งแหละครับที่มาปลูกนะครับต้นนี้ต้นสูงนะครับ พันธุ์มูซันคิงครับต้นนี้ครับ กำลังแตกยอดนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ก็ใส่ตั้งแต่ปลูกนะครับ ผมก็ใส่ตอนปลูกบ่เป็นยังครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับตัวนี้ครับ เป็นกำบ่เป็นยังครับ โรยๆไปนะครับ ใส่ซองกรัมครับ ตัวนี้มันใหญ่นะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ แต่ยอด ตั้งแต่ยอดสวยครับ อันนี้กัด นะครับป้องกันรากเน่าโคนเน่านะครับ บำรุง ดินนะครับ ให้ทุเรียนแตกยอดดีนะครับตัวนี้ซื้อมาถุงละสามร้อยเก้าสิบนะครับถุงนี้ครับกิโลหนึ่งนะครับ เป็นบริษัทเดียวกันครับกับคิงโชบุนะครับ อันนี้ใช้ต้นละบ่วงก็พอนะครับ ต้นละบ่วงสองบ่วงก็พอ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าครับ เชื้อไฟทอปธอร่านะครับ เป็นสารอาหารแล้วก็ผสม เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ตัวนี้กำลังแตกยอดครับตัวนี้ นะครับปลูกได้เดือนหนึ่งกำลังแตกยอดหากกำลังเดินครับ ทุเรียนแตกยอดแสดงว่ารากกำลังเดินครับ สอง กำพ่อครับ อันนี้ซ้อนหนึ่งครับ คิง ไตโคนะครับ ไตโคซ้อนหนึ่ง หรือว่าบางคนเอิ้นเสือดำครับตัวนี้ครับ ใบบ่ค่อยงามปานใดครับใบ ซ้ำมาจากการขนส่งนะครับ ใบก็ยังมีแมงนะครับกำลังสั่งยามาฉีด กำลังจะแตกยอดใหม่ครับ นี่ซ้อนหนึ่งครับ มีแมงไม้นะครับนะครับกำลังปงยอด สองกรัมเลยครับ จะงามใบครับ เป็นปุ๋ยเคมีต้อง หว่านห่างๆนะครับจากโคนนะครับฉะนั้นต้นทุเรียนจะ เข้มปุ๋ยนะครับมันจะไหม้นะครับ พวงมณีครับต้นนี้ ต้นนี้ก็สองเดือนด้วยกันครับต้นนี้หมอนทองครับ กำลังแตกยอดงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับผม